สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่ในแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสองกไก่ครับ ในข้อที่ ห้า จากรูปนะครับ ถ้าเราพิจารณาตรงนี้นะครับ เราจะพบว่าสามเหลี่ยมที่เขากำหนดมานั้นนะครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว หมายความว่าบริเวณด้านนี้กับบริเวณตรงนี้นั้นจะต้องมีค่าเท่ากัน และแน่นอนว่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมที่ฐานหมายถึงบริเวณนี้ทั้งสองนั้นจะต้องมีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับจากตรงนี้นะครับจะพบว่าการที่มุมจะเท่ากันได้นั้นมุมแต่ละมุมตัวนี้ย่อมมีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า องศานั่นเอง เพื่อที่จะทำให้ผลรวมของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็น หนึ่งร้อย แปดสิบ องศาใช่ไหมครับงั้นเราจะพิจารณามุมหลักๆที่มุม สี่สิบห้า ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็แล้วกัน จะพบว่าถ้าคุณครูกำหนดให้ตรงนี้คือด้าน x นะครับ ด้าน x จะถูกเรียกแทนว่าข้ามนั่นเอง แล้วก็บริเวณที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเรียกว่าด้านฉากนั่นเอง เพราะฉะนั้นมีข้ามมีฉาก ข้ามฉากก็คือไซน์แน่ๆ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาคำตอบของ x ข้อนี้ไปพร้อมๆกันอีกครั้งครับนะครับ ถ้าเราพิจารณาที่สามเหลี่ยม บี อี ซี นะครับ จะพบว่ามุมไซน์ของไซน์ของมุม บี ซี อี นะครับ ก็คือไซน์ สี่สิบห้า องศานั่นเอง ไซน์ สี่สิบห้า องศานะครับ เราก็จะเอามาท่องในลักษณะของข้ามหารด้วยฉากใช่ไหมครับ ไซน์คือข้ามฉาก เพราะฉะนั้นข้ามคือ x ที่เราเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ฉากก็คือตัวเลข สี่ square root สอง นั่นเอง ก็จะได้ออกมาทำตามตัวนี้ เพราะฉะนั้นมุมที่เราต้องการหาก็คือ ไซน์ สี่สิบห้า ถ้าเราลองหักนิ้วลงนะครับ ไซน์ก็คือตัวเลขที่อยู่ทางด้าน นิ้วมือที่เหลืออยู่ทางด้านซ้ายคือเหลือ สอง นิ้ว ก็เอามาเข้า square root เป็น square root สอง หารด้วยสอง นำ สี่ square root สอง คูณไฟขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับ เมื่อสองมาเห็นเมื่อ square root สอง เจอกับ root สอง ก็จะกลายเป็น สอง เฉยๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้คูณกันเป็น สอง ก็จะตัดทอนกับตัวเลขข้างล่างพอดี เพราะฉะนั้น x ของเราก็จะเหลือแค่เลข สี่ นั่นเอง ก็จะได้คำตอบออกมาแล้วครับว่าตัวนี้เราสามารถเขียนให้ได้ว่า x ของเรานั้นมีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเอง โอเคนะครับ จากนั้นเราจะหาค่าของ ดี บี ได้ยังไง เราก็ต้องพิจารณาจากบริเวณสามเหลี่ยมที่อยู่ทางด้านซ้ายนี้แน่ๆนั่นเองนะครับ เนื่องจากตรงนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งสามเหลี่ยมดังนั้น คุณครูจะเปลี่ยนสีแล้วก็เรียกชื่อเรียกตรงนี้ว่าอะไรครับ ตรงนี้จะถูกเรียกว่าฉากเนื่องจากอยู่ด้านตรงข้ามมุมฉากของรูปนี้นั่นเอง จากนั้นเราจะต้องพิจารณาที่มุม หกสิบ เป็นมุมหลัก ดังนั้นด้านนี้นะครับของ บี ดี ก็จะถูกเรียกว่าข้ามใช่ไหมครับ คุณครูขอแทนเป็นตัวแปร y ไว้ก็แล้วกัน ดังนั้นมีข้ามมีฉากก็น่าจะใช้ความรู้ในส่วนของสายเช่นกัน เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันอีกครั้งครับ อ่าก็จะออกมาแล้วนะครับ เราจะพิจารณาที่สามเหลี่ยมทางด้านซ้ายก็คือสามเหลี่ยม เอ บี ดี นะครับ บริเวณสามเหลี่ยมรูปนี้ จะพบว่ามีข้ามมีฉากอย่างที่คุณครูเล่า ดังนั้นข้ามฉากเรามาเข้าอัตราส่วนก็จะกลายเป็นไซน์ซึ่งเป็นไซน์ของมุม หกสิบ องศานั่นเอง ข้ามก็คือตัวแปร y ที่คุณครูเขียนไว้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ฉากก็คือเลข สี่ ที่เขากำหนดมาให้แล้ว ดังนั้นก็จะกลายเป็น y หารด้วย สี่ ไซน์หกสิบ ครับ เอามือพยามารของเราขึ้นมาครับ หักนิ้วนางลงใช่ไหมครับ ไซน์คือนิ้วที่เหลืออยู่ทางด้านซ้ายก็จะกลายเป็น square root สาม ส่วนด้วย สอง นั่นเอง คูณไฟอีนางสี่ขึ้นมาตรงนี้ครับ ก็จะกลายเป็น สี่ ก็ตัดทอนกับตัวเลขข้างล่างได้ สอง สอง คูณกับ square root สามนั้นค่า y ของเราก็จะได้เป็น สอง square root สาม นั่นเอง ดังนั้นตัวเลขที่เราสนใจก็คือเลข สี่ กับ สอง square root สาม ก็จะมาเจอกันครับ สรุปคำตอบก็คือ ดี อี ที่เราต้องการหา ก็หาได้จากการนำค่า x ซึ่งค่า x ก็คือความยาวของ บี อี นะครับ ลบด้วยค่า y ก็คือความยาวของ บี ดี นั่นเอง เมื่อลบกันจะพบว่าตัวเลขที่เราหามานั้น ยังไม่สามารถที่จะลบกันได้อย่างแบบสนิทจ๋านะครับ เราก็เลยติดไว้นะครับ นั่นก็คือคำตอบของเราก็จะได้ออกมาเป็น สี่ ลบกับ สอง square root สาม หน่วยนั่นเอง โอเคนะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ หก กันนะครับ ข้อที่ หก นั้นจากรูปจุด O ครับ เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมที่มีรัศมียาว สิบ หน่วย จงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ โอ บี นะครับ ข้อนี้เรารู้อะไรบ้าง เราก็ลองแทนค่าลงไปก่อนนะครับ จะพบว่ารัศมีของเรานั้นยาว สิบ ดังนั้นเส้นนี้นะครับ กับความยาวของ โอ บี เส้นข้างล่างก็ต้องยาว สิบ เท่ากัน เนื่องจากโจทย์ของเรานั้นต้องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ ดังนั้นอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับในส่วนของสูตรการหาพื้นที่ที่มีว่าอะไรครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเราสังเกตที่ฐานจะพบว่าฐานของเราก็คือบริเวณ โอ บี ข้างล่างตรงนี้ สูงคือตรงไหนครับ สูงก็คือจากตำแหน่ง A ลากมาตั้งฉากกับบริเวณจุดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูทำทำตัวนี้ให้เป็นจุดที่มันตั้งฉากได้ คุณครูก็จะมีตัวแปร C เพิ่มขึ้นเพื่อให้เป็นจุดที่ตั้งฉากกับ โอ บี นั่นเอง เดี๋ยวข้อนี้เราจะมีวิธีการเฉลยละเอียดกันยังไง ไปดูกันเลยครับอ่าก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างที่คุณครูได้อธิบายไว้ก็คือถ้าเราพิจารณาที่รัศมีของมันนะครับ เราจะพบว่า โอ เอ ของเราก็คือบริเวณนี้จะต้องเท่ากับ โอ บี นั่นเองนะครับ จากนั้นเราจะลากส่วนของเส้นตรง เอ ซี ครับ ก็คือบริเวณนี้ไปตั้งฉากกับ โอ บี ที่จุด C ลากแล้วก็จะตั้งฉากก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็จะพบว่าถ้าเรา สิ่งที่เราจะต้องการหานะครับพบว่าฐานนั้นเรารู้แล้วก็คือเลขสิบถ้าเราสังเกตเนาะเราเหลือแค่ความสูงของสามเหลี่ยมที่เรายังไม่ทราบนั่นก็คือบริเวณนี้นั่นเอง เราก็เลยมาพิจารณาว่าอ๋อถ้างั้นเรามองตัวนี้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมครับแล้วนำมาพิจารณา ก็จะมีลักษณะออกมาแบบนี้นั่นเอง โอเคนะแต่สิ่งที่เรานำมาพิจารณานั้นนะครับไม่ใช่ทั้งหมดของในรูปที่อยู่ในวงกลมใช่ไหมครับเราจะหยิบมาแค่ส่วนที่เห็นแดงๆตรงนี้นะครับเมื่อหยิบออกมาจะพบว่า เราก็จะให้ความสูงตรงนี้แทนด้วยตัวแปร x นะครับซึ่ง มุมสามสิบอยู่ตรงนี้เหมือนด้านที่อยู่ตรงนี้ที่เราให้ตัวเป็นตัวแปร x ไว้ก็จะเรียกว่าข้ามนั่นเอง จากนั้นครับตรงนี้เป็นมุมฉากด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเราก็จะเรียกว่าฉากซึ่งเป็นความยาวของรัศมีก็คือสิบนั่นเองโอเคนะเราก็เลยจะได้เป็นอัตราส่วนของมุมของไซน์สามสิบครับซึ่งหาได้จากนำเอาด้านข้ามหารด้วยด้านฉากนั่นเอง ดังนั้นไซน์สามสิบนะครับถ้าเราลองใช้ฝ่ามือพญามารหักนิ้วสามสิบองศาลงไซน์คือตัวเลขที่เหลืออยู่ทางด้านซ้าย ก็จะเป็นหนึ่ง square root หนึ่งก็ถอดได้หนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็หารด้วยสองนั่นเอง ข้ามก็คือค่า x ครับหารด้วยฉากคือเลขสิบดังนั้นก็จะกลายเป็น x ส่วนด้วยสิบแบบนี้ทำการย้ายข้างสิบขึ้นไปสิบคูณกับหนึ่งผลลัพธ์ก็จะกลายเป็นสิบตัดทอนกับเลขสองหารกันออกมาก็จะได้เท่ากับห้านั่นเองโอเคนะครับเมื่อเราได้ x เท่ากับห้า x ของเราย่อมหมายถึงความสูงนั่นเองใช่ไหมครับเราก็จะหาพื้นที่ของรูปนี้โดยการเอามานำมาเข้าสูตรที่เรารู้ตั้งแต่สมัยอนุบาลสองใช่ไหมครับตัวนี้นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนั่นเอง ฐานของเราถ้าเราลองมองรูปใหญ่นะครับจะพบว่ามันก็คือรัศมี โอ บี ตรงนี้ แสดงว่าฐานคือเลขสิบครับและสูงของเราที่หาไว้สดๆร้อนๆเมื่อสักครู่ก็คือเลขห้านั่นเอง ดังนั้นนำหนึ่งคูณสิบคูณห้าก็จะกลายเป็นห้าสิบแล้วหารด้วยสองข้างล่างเพราะฉะนั้นตัดทอนบลึบปึ๊บปั๊บเป๊ะปะอซิดิเฮบาบาออกมาก็จะเท่ากับยี่สิบห้าตารางหน่วยนั่นเอง โอเคนะครับ ครับยังไงคุณครูก็ฝากติดตามผลงานนะครับแล้วก็อยากจะให้คุณครูเฉลยหรือมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาถามใต้คลิปตรงนี้ได้เลยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ